วันนี้เรามากันที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ โกดังแห่งนี้มีเนื้อที่ใช้สอยเนี่ยทั้งหมด 500 ตารางเมตรนะคะ ยาว 20 กว้าง 25 แล้วก็สูง 6 เมตรนะคะ ตัวผนังสูงหนา 0.4 มิลนะคะ เป็นผนัง BlueScope ส่วนตัวหลังคาเป็นอลูซิงค์ของเกาหลี หนา 0.4 เช่นกันค่ะ แล้วเราก็ตีเกล็ดระบายอากาศรอบโรงงานนะคะ เราก่ออิฐบล็อกเนี่ยที่เห็นอยู่ด้านหลังนะคะ อันเนี้ยสูง 2 เมตร จะมีประตูที่เป็นประตูม้วนเนี่ย2ประตูนะคะ ประตูแรกสูง 3 เมตร ประตูที่ 2 สูง 4 เมตรนะคะ และด้านบนเนี่ยเราจะทำแผ่นใสไว้ทั้งหมด 2 ช่อง ข้อดีของแผ่นใสก็คือ 1 อากาศถ่ายเทได้สะดวก แสงเข้าได้สะดวก และการตีเกล็ดระบายอากาศรอบโรงงานทำให้แสงส่องผ่านและอากาศถ่ายเทได้สะดวกเช่นกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อันนี้เราดำเนินการทำไปบ้างแล้วนะคะ อันนี้ใกล้จะครบกำหนดเสร็จแล้วก็สามารถจะส่งมอบงานได้นะคะในส่วนของตัวกันสาดนะคะ เราเนี่ยยื่นออกไป 3 เมตรนะคะ แล้วก็ยาว 10 เมตร ในส่วนของตัวกันสาดด้านหน้านะคะ สนใจติดต่องานด้านก่อสร้างนะคะ ปรึกษาเราได้เลยค่ะ Min Happy Warehouse นะคะ 0943393338 ได้เลยค่ะ